วันนี้โลกและประเทศเราอยู่ในภาวะที่เรียกว่า multi disruption บางคนจะเรียกเลยครับว่าเป็น perfect storm โควิดมาชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ แต่สิ่งที่ตามมาพร้อมกับโควิดมีอีกมากมาย Logistic cost แพงขึ้น วัตถุดิบเริ่มขาด ไอ ซี ไม่พอ ผลิตมือถือไม่ได้เพราะ ไอ ซี ขาดตลาด ตอนนี้ต้นทุนวัตถุดิบที่เป็น rare earth ราคาแพงขึ้นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ สงครามรัสเซียยูเครนแถมเข้ามาอีก ราคาน้ำมันตามมา และสิ่งที่ตามมาในสงครามก็คือการเลือกข้างทางการเมือง แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ก็คือเศรษฐกิจฝืดและเฟ้อไปพร้อมๆกัน ในภาพรวมทั้งหมดผมเห็นมีสถานประกอบการอยู่ในนี้หลายร้อยแห่ง เราเจออะไรรู้ไหมครับ Cost of manufacturing Cost of operation สูงขึ้น ทีนี้สิ่งเหล่านี้ก็จะมากระทบพนักงานเราแหละ พอเราเห็น multi disruption เราก็จะเริ่มเห็นว่าทำไมในเมื่อภาวะมันเป็นอย่างนี้ ธุรกิจเราจำเป็นต้องปรับและเปลี่ยน ผมมีหัวหน้าใหญ่คนใหม่เข้ามา แล้วเขาก็มาเยี่ยมเมืองไทยเมื่อเดือนเศษๆที่ผ่านมา เขาบอกกับเราว่าไงรู้ไหมครับ พวกเราจำเป็นจะต้องมี new business model เขาบอกว่า business model แบบเดิมๆที่ทำอยู่ทุกวันนี้ไปต่อยากแล้วครับ เพราะในภาวะเกี่ยวข้องกับเมื่อกี้ก็คือ multi disruption ที่มีสูง เราจะทำแบบเดิมๆไม่ได้ ต้องคิดใหม่ ทำใหม่ทั้งหมด ทำแบบเดิมๆไม่ได้ โดยเฉพาะ strategy and execution ผมบอกได้เลยว่าจุดหนึ่งที่เป็นกับดักขององค์กรที่ทำงานแบบเก่าๆ ก็คือมี vision mission แล้วก็มี เค พี ไอ แต่ตอนทำเนี่ยทำแบบเดิมๆ และส่วนใหญ่ที่ได้ เค พี ไอ ก็ได้เชิงปริมาณ แต่ไม่ได้คุณภาพ เพราะฉะนั้น New Business Model ครั้งนี้เนี่ย Vision อาจจะไม่เปลี่ยน แต่ Mission เนี่ยเปลี่ยนเลย Strategy จะต้องเปลี่ยนอย่างเยอะมากๆ แล้วการ Execution จะต้องติดตามตรวจสอบประเมินอย่างเข้มข้น เพราะจะเป็น Execution แบบใหม่ เค พี ไอ ที่จะเกิดต้อง Impact และวันนี้เราจะเข้าใจว่าสิ่งที่กระทรวงพยายามจะช่วยผลักดันให้เกิด สามจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ เราจะทำด้วยความรู้สึกที่เราผูกพัน เราจะทำด้วย mindset ที่เราคิดว่า หนึ่ง เราทำเพื่อตัวเราเอง สอง เราทำเพื่อองค์กรเรา สาม เราทำเพื่อพนักงานเรา แล้วมันก็จะไปสร้างผลกระทบเชิงบวกกับสังคมกับประเทศนะครับ ผมเริ่มทำงานเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ย สองจุดศูนย์ เพียวๆเลยครับ แมนนวลเกือบทั้งหมดเลย represent ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นแมนนวล ใช้กำลังการผลิตใช้คนอย่างเดียว และความจริงเมื่อก่อนใช้ความประณีตของคนไทย มาก ๆ เลย productivity ที่ improve ขึ้นใน สามสิบ ปี x บวก y มันมากกว่า x เท่าไหร่ มีคนประเมินนะครับ มีหน่วยงานประเมินประเทศจีนเนี่ย x บวก y ต่อคนเนี่ยสูงมากทีเดียว และสิ่งที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมครับ ค่าแรงขั้นต่ำของจีนปรับทุกปีปีละ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เป็นทั้งหมดเกือบ ยี่สิบ ปีเลย แล้วอยากจะบอกได้เลยนะครับ วันนี้ค่าแรงจะปรับขึ้นไปเป็นเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ สี่ร้อยเก้าสิบ จะต้องเกิดขึ้นในประเทศไทยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แล้ววันนี้อุตสาหกรรมเราจะอยู่แบบเดิมๆ ทำแบบเดิมๆ สร้าง value มากกว่าเดิมนิดเดียว แล้วจะรองรับความเปลี่ยนแปลงจาก disruption เป็นไปไม่ได้ Automation มีความจำเป็นไหม จำเป็นครับ เพราะสร้างประสิทธิภาพประสิทธิผลที่สูง แต่อยากจะบอกกับ SME ทุกท่านที่อยู่ในห้องนะครับ ด้วยประสบการณ์ตรง มีโรงงานหลาย ๆ โรงงานที่เป็น สองจุดศูนย์ อยู่ สามารถไป สี่จุดศูนย์ ได้ โดยไม่จำเป็นต้องเป็น สามจุดศูนย์ โรงงานโรงงานหนึ่งเปลี่ยนจาก manual ไปเป็น auto พอทำเป็น สี่ ก็ว่าด้วย Data Technology เพียง Data Technology ใน สี่จุดศูนย์ เนี่ย คุณไม่เป็น Automation ก็ได้ แต่คุณมี Data พอ ก็สามารถข้ามไป สี่จุดศูนย์ ได้เลย แต่ถ้าคุณมี Automation อยู่ ความจะเป็น สี่จุดศูนย์ ก็ง่ายขึ้น เพราะวิธีเก็บ Data วิธีอะไรที่คุณมีอยู่แล้วในระบบของคุณ มันก็จะช่วยให้งานตรงนั้น มันเบาบางลง เราเปลี่ยน สองจุดศูนย์ มาเป็น สามจุดศูนย์ ทางซ้ายมือ เราเห็นความคุ้มทุนเนี่ย สิบ เอ็กซ์ สิบ เท่า เราเปลี่ยนไปเป็น สี่จุดศูนย์ เราได้การคืนทุนจากที่เราลงทุนไป ร้อยเท่าครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะชวนให้พวกเราปรับ mindset ว่ามาทำ สี่จุดศูนย์ กันเถอะ เราจะประหยัด เราจะ improve เราจะเกิดผลประกอบการที่ดีนะครับ เราจะทำให้ business model เราเปลี่ยน operating model เราจะดีขึ้น แล้วเราจะสามารถสู้กับ perfect storm บนโลกใบนี้ คนที่จะมีความเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนผ่านจาก สอง มาเป็น สาม หรือ สอง มาเป็น สี่ เวลา สอง มาเป็น สาม เนี่ย ก็คือกลุ่มพนักงานหน้าลาย ใช้คนน้อยลงทำงานได้มากขึ้น แต่พอมาทำ สี่จุดศูนย์ เนี่ย จะมากระทบกับกลุ่มคนที่เรียกว่าเป็น technician เป็น engineer คนทำงานที่อยู่ในออฟฟิศ คนจะมีอยู่ด้วยกัน สาม แบบครับ คนที่อยู่บนสุดก็คือคนที่อยู่กับเราต่อไม่ได้ เราจึงเรียกว่าเขาต้อง retire ไป กลุ่มคนที่อยู่ต่อไม่ได้เนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับอายุเยอะแล้วครับ ต่อไปนี้ เพราะ สี่จุดศูนย์ นี้ คนอายุเท่าไหร่ก็ทำได้ ขอเพียงแต่คุณมี mindset skill set พร้อมที่จะ up skill re skill พร้อมที่จะเปลี่ยนวิธีทำงาน พร้อมที่จะทำงานแบบใหม่ๆ พร้อมที่จะรับโจทย์แบบใหม่ๆ กลุ่มที่สองข้างล่าง ทางด้านซ้ายมือ อันนี้แหละครับ กลุ่มเก่าที่เราจะไปต่อ แต่เราจำเป็นจะต้อง up skill re skill เขา เราก็เลยเรียกว่า retrain ตัวที่สามขวาล่างสุด ก็คือสิ่งที่คนที่มีอยู่ up skill re skill แล้ว ก็ยังไม่พอ เราต้องจ้างเขามาเพิ่ม คนเหล่านี้ก็จะมาจากมหาวิทยาลัย มาจากวิทยาลัยอาชีวะ หรือจะเป็นคนจากองค์กรอื่นๆ เข้ามาอยู่กับเรา แต่ mindset อันหนึ่งที่จะต้องฝากไว้ ก็คือคนที่จะจ้างมาใหม่ ต้องเป็นคนพันธุ์ใหม่นะครับ คนพันธุ์เก่าเราเยอะแล้ว ผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าการทำ talent transformation หรือแม้กระทั่งสิ่งที่กระทรวงอุดกำลังพยายามทำอยู่ ผมว่านี่เป็นอีกครั้งหนึ่งของประเทศไทย ที่หน่วยงานภาครัฐ เข้ามาช่วยภาคเอกชน สูงมากเลย กระทรวงอุด กระทรวงอว กระทรวงแรงงาน กระทรวงศึกษา บี โอ ไอ หน่วยงานแทบทุกหน่วยงาน ทุกคนได้รับ direction มาว่า เราจำเป็นจะต้องพาคนไทย ผู้ประกอบการไทย บริษัทไทย อุตสาหกรรมไทย ก้าวไปสู่ สี่จุดศูนย์ เพราะฉะนั้นอยากชวนทุกคนมา up skill re skill แล้วก็ new skill พร้อมกัน และผมเชื่อในโครงการครั้งนี้ที่กระทรวงอุดทำอยู่ เกี่ยวข้องกับการ up skill re skill และ new skill ขอเพียงแต่เราปรับ mindset อย่าพึ่งพาภาครัฐ อย่าพึ่งพางบประมาณอย่างเดียว อย่าพึ่งพา partner เหล่านี้ต้องมาช่วยเรา เราต้องเดินด้วยตัวเราเอง เอส ไอ ก็ดี Service Provider ที่เป็น partner ทั้งหมด เขาจะมาช่วยเราระยะหนึ่ง หลังจากนั้นเราต้องเดินต่อ เพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวให้แข็งแรง ปรับ mindset เราจะต้องมองว่าเป้าของประเทศไทย ที่เราจะไป สี่จุดศูนย์ เพื่ออะไร ความยากจนจะต้องหายไป การศึกษาจะต้องดีขึ้น ความเหลื่อมล้ำจะต้องลดลง อะไรที่จะขับเคลื่อนในครั้งนี้จะเกิดไม่ได้ ถ้าไม่เกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือ จากกระทรวง หน่วยงานรัฐ มหาวิทยาลัย วิทยาลัย และบริษัทเอกชนหลายๆแห่งที่จะต้องเข้ามาร่วมสร้างด้วยกัน